สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูยุอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรามาเรียนเรื่องภาพพิมพ์กันค่ะ ภาพพิมพ์คือการสร้างภาพจากการใช้แม่พิมพ์ ซึ่งวัสดุที่ใช้เป็นแม่พิมพ์มีทั้งวัสดุธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ ภาพที่เกิดจากการพิมพ์ภาพมีลักษณะเหมือนกับแม่พิมพ์ แต่ภาพกลับด้านกัน ภาพขวามือของแม่พิมพ์จะเป็นด้านซ้ายมือของภาพพิมพ์ และด้านซ้ายของแม่พิมพ์จะเป็นด้านขวามือของภาพพิมพ์ วัสดุที่ใช้ในการพิมพ์ภาพแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง วัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่มีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ ซึ่งเราควรรู้จักที่จะเลือกนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ได้อย่างเหมาะสม วัสดุธรรมชาติที่สามารถนำมาเป็นแม่พิมพ์ได้ ใบไม้ ก้อนหิน หรือว่าพืชชนิดอื่นๆ ซึ่งอาจแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง วัสดุที่มาจากพืช เช่น ใบ กิ่ง ราก ดอก เปลือก เป็นต้น สอง วัสดุที่มาจากสัตว์ เช่น เปลือกหอย ขนนก ขนเป็ด เป็นต้น สาม วัสดุอื่นๆ เช่น ดินเหนียว ค้อนกรวด ก้อนหิน เป็นต้น สอง วัสดุสังเคราะห์ เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ซึ่งสามารถเลือกมาเป็นแม่พิมพ์ได้ วัสดุสังเคราะห์อาจแบ่งเป็นห้าประเภท หนึ่ง ประเภทเส้นใย เช่นเศษผ้า เชือก ประเภทกระดาษ กระดาษขยุ้ม กระดาษกล่อง ประเภทพลาสติก หวี ฝาขวด กล่องเทป ประเภทโลหะ ฝาน้ำอัดลม น็อต ตะปู และประเภทอื่นๆ เช่น เศษฟองน้ำ โฟม หรือดินน้ำมัน การพิมพ์ภาพที่ดีควรเลือกแม่พิมพ์ให้สอดคล้องเหมาะสมกับภาพที่ออกแบบไว้ การพิมพ์ภาพจะมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ออกแบบภาพที่จะพิมพ์ แล้วเตรียมวัสดุที่เป็นแม่พิมพ์ให้สอดคล้องกับภาพที่จะพิมพ์ สอง ผสมสีที่ต้องการจะพิมพ์ให้มีความเข้มตามความเหมาะสม แล้วทาบนแม่พิมพ์ สาม กดแม่พิมพ์ด้านที่ทาสีลงบนกระดาษวาดเขียนตามที่ออกแบบไว้ สี่ ตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติม เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำถาม คำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวลงในกระดาษรายงาน หนึ่ง วัสดุใดเหมาะในการนำมาทำเป็นแม่พิมพ์มากที่สุด และนักเรียนก็เขียน ถ้านักเรียนตอบสมมุตินะคะ ตอบกอไก่ ก็เขียนกอไก่จุดมะเขือเทศ ไม่ต้องลอกทั้งสี่ข้อกอขอคองอมา เลือกเพียงข้อเดียว สอง แม่พิมพ์ที่เป็นวัสดุธรรมชาติคือข้อใด สาม ถ้าต้องการพิมพ์เป็นรูปปลา ควรเลือกใช้วัสดุใดเหมาะสมที่สุด สี่ การเลือกใบไม้มาเป็นแม่พิมพ์ ควรเลือกใบไม้ที่มีลักษณะใด ห้า ลักษณะเด่นของแม่พิมพ์ลายนิ้วมือคือข้อใด หก ข้อใดเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในการพิมพ์ภาพ เจ็ด การพิมพ์ภาพสามารถดัดแปลงเป็นงานชิ้นใดที่เหมาะสมที่สุด แปด ข้อใดไม่ใช่แม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ลวดลาย เก้า ถ้าต้องการพิมพ์ภาพให้เป็นเรื่องราวควรทำอย่างไรเป็นขั้นตอนแรก แบบฝึกหัดท้ายบทนี้มีทั้งหมด เก้า ข้อ นักเรียนอย่าลืมทำนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ